โน้ตบุ๊กในงบประมาณช่วง 25,000 ถึง 30,000 บาทในปี 2025 เนี่ย เราต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ารุ่นใหม่ๆ เนี่ยอาจจะราคาสูงไกลจนเกินไป แต่วันนี้ครับ ผมมีเจ้าตัว HP Victus 15 ครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยราคาอยู่ในช่วง range ที่บอกนะครับ สเปคที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Ryzen 5 8645HS มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX 4050 สเปคระดับนี้เนี่ยกับเกมปี 2025 มันจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว ExtremeIT ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กับโน้ตบุ๊ก HP Victus นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่านี่คือ body Gaming ของทาง HP นะครับ ที่เย็นเงียบแล้วก็ค่อนข้างแรงคุ้มราคานะครับ แล้วก็ตัวสเปควันนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้รุ่นใหม่ล่าสุดในท้องตลาดนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการ์ดจอที่เป็นตัว 50 ซีรีส์แล้วนะครับ ถ้ารุ่นถูกสุดๆเนี่ยก็จะเป็น RTX 5050 ซึ่งราคาโน้ตบุ๊กที่ใช้ 5050 หรือว่าเจ้าตัว 5060 เนี่ยอยู่ในช่วงราคาประมาณ 40,000 บาทกันเลยนะครับ ก็เรียกว่ารุ่นใหม่เนี่ยราคามันยังคงแพงอยู่ แต่ในส่วนของตัวรุ่นเก่าๆ สเปคที่ไม่ได้ใหม่มากมายเนี่ยราคาเขาปรับลงมาเรื่อยๆนะครับจนแบบว่าน่าสนใจจนน่าจับต้องแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับผมพามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนี่เป็นตัว HP Victus ที่ดูเรียบดูดีนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยมีโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว V นะครับก็แน่นอนย่อมาจาก Victus แล้วก็ในส่วนของตัวฝาด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆ clean ๆเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับมีโลโก้ Victus อยู่นี่ดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีบานพับด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้นะครับที่เอาไว้รองรับในส่วนของตัวหน้าจอก็ถามว่าใช้งานโยกไหมมันก็จะมีอาการแบบอย่างเงี้ยนิดนึงตอนที่เราขยับนะครับแต่ถ้าสมมติจับให้นิ่งเล่นเกม มันก็ไม่ค่อยโยกไม่ค่อยสั่นสักเท่าไหร่นะอาจจะมีอาการกระเพื่อมเล็กๆน้อยๆอันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนละกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนของเครื่องตัวนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นแบบเหมือนกับรูระบายความร้อนยาวทั้งแถบเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยแกะดูในเครื่องกันนะครับมาต่อกันในส่วนด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเขามาพอหน้าจอไซส์ 15.6 นิ้วนะครับแล้วก็เป็น panel แบบ IPS ซึ่งสเปคหน้าจอตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเทพอลังการเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊ก gaming ตัวเป็นแสนเนาะแต่ว่าในสเปคพื้นฐานเนี่ยเรียกว่าให้มาเหลือกินเหลือใช้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นความละเอียดแบบ Full HD 144 Hz นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว panel หน้าจอแบบ Anti Glare ก็คือมันจะเป็นแบบจอด้านๆนะครับความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ 300 nit ด้วยกัน แล้วก็ค่าสีเนี่ยจะอยู่ที่ 62.5% sRGB ถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากจะเอาไปทำงานนู่นนี่นั้นสีหน้าจออาจจะไม่ได้ตรงมาก แต่ถ้าสมมติเอาไปเล่นเกมเนี่ยอันนี้คือเหลือๆแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับใส่เข้ามาให้นี่ก็จะเป็นกล้องเว็บแคมพร้อมกับในส่วนของตัวรูไมโครโฟนแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับชวิบนี่ 15.6 นิ้วสิ่งหนึ่งที่ผม happy มากๆก็คือเขาไม่ตัด numpad ออกไปนะครับคือโดยส่วนตัวผมอะต่อให้มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เน้นการเล่นเกมมากๆ ผมก็ไม่อยากให้เขาตัดปุ่มในส่วนของตัว numpad ออกนะ ถึงแม้ว่าปุ่มตัว WASD มันจะเล็กลงเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ปุ่มพวกนี้เล็กอะกดไม่ค่อยรู้สึกสักเท่าไหร่แต่ไม่ การไม่มีปุ่ม numpad เนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตมันขาดหายอะไรไปนะอยากจะพิมพ์เลข 5 3 ตัวพร้อมเครื่องหมายบวกเนี่ยมันรู้สึกลำบากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกัน แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะมีตัวปุ่ม power นะครับสำหรับการเปิดเครื่องอยู่ที่ตรงบริเวณตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรูปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมรูปเพชรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดซอฟต์แวร์ Omen Gaming Hub นะครับกดหนึ่งทีซอฟต์แวร์ก็จะเด้งขึ้นมา ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้จะปรับตั้งค่าอะไรได้บ้าง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลย ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Gaming Hub ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับแบบพวกดูหน้า home เกมต่างๆ ดูในส่วนของตัวประสิทธิภาพ performance ของเครื่อง เซตให้เน้น frame rate หรือว่าเซตในเรื่องของเน้นความเย็นนะครับ หรือว่า Optimize Boost อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Omen AI นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว AI ที่ช่วย Optimize ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ สามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ หรือจะเป็น Overlay นี่เปิด Overlay ด้านข้างขึ้นมานะครับในการแบบเล่นเกมหรือว่าใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยอยากจะให้มี Overlay ด้านข้างเอาไว้เป็นเหมือนกับ Tools Box นะครับเปิดใช้งานง่ายๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเนี่ยเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะดู performance เครื่องดูอะไรต่างๆเนี้ยสามารถ setting ได้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว shop เกมนะครับเลือกซื้อเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับนี่ก็จะมีให้เลือกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับทีนี้ในส่วนของตัว Touchpad บ้างดีกว่า Touchpad ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกตินะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นไซส์เล็กนะครับเรียกว่าเป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปแล้วกัน ตรงนี้มีสติกเกอร์ AMD Ryzen 5 นะครับเป็น CPU แบบ 8645HS เป็น CPU Gaming เน้นประหยัดพลังงาน ผมเคยอธิบายคลิปพวกนี้ไปแล้วนะครับ ถ้า H เน้น performance ถ้า HS เน้น performance แบบยังคงประหยัดพลังงานลดความร้อนนะครับ แล้วก็ CPU ตัวนี้เป็น CPU แบบ 6 core 12 thread นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอที่เป็น RTX 4050 มาพร้อมกับ RAM 6 GB จะแรงขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวตอน test เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ตัว RAM นะครับ เครื่องนี้จะเป็น RAM แบบ 16 GB 1 แถวด้วยกัน คุณสามารถอัปเกรดอีก 1 แถวได้นะ เป็น RAM DDR5 พร้อมทั้ง SSD แบบ 512 GB ซึ่งเครื่องนี้ถามว่ามีอะไรขัดใจผม ผมมองว่าคงจะเป็นในส่วนของตัว M.2 แล้วกัน ถ้าให้มัน1เทเลยแล้วเพิ่มราคาไปอีกสัก1,000เนี่ย มันน่าจะ happy มากกว่านี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อบ้าง พอร์ตอันนี้แอบขัดใจผมหน่อยนึง อยู่ทางด้านขวาเป็นหลักนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต HDMI 1 ช่อง ในส่วนของตัว USB Type A 1 ช่อง แล้วก็ตัวพอร์ต LAN RJ45 พร้อมทั้งในส่วนของตัวพอร์ต USB Type C นะครับ ซึ่งตัว USB Type C ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ5 กิกนะครับ ไม่ได้เป็นความแรงแบบแรงอะไรขนาดนั้นเนาะยังคงเป็น USB 3 อยู่ยังไม่ใช่ USB 4 นะครับ ในส่วนของตัวด้านซ้ายของเครื่องครับ จะมีช่องสำหรับเสียบ AC adapter USB Type A 5 กิกนะครับ ซึ่งพอร์ตตัวนี้มีความเจ๋ง ถ้าสมมติคุณ sleep เครื่องอยู่เนี่ย สามารถชาร์จแบตเตอรี่เป็น power bank ได้นะครับ ก็คือให้โน้ตบุ๊กกลายเป็น power bank พร้อมทั้งในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ที่เอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟนก็มีมาให้แบบครบๆ ทีนี้ในส่วนของตัวด้านล่างของตัวเครื่อง มีสติกเกอร์แปะเอาไว้ Windows 11 แท้แปะมาพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวช่องระบายความร้อน เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างไป เปิดฝาออกมาเรียบร้อยนะครับนี่ภายในตัวฝาตัวนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับมีในส่วนของตัวช่องกันความร้อนแผ่นพลาสติกกันความร้อนให้มันกระจายแบบไม่กระจายลงสู่ขานั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของตัวด้านหลังของตัวเครื่องนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าช่องระบายความร้อนเนี่ยมันยาวทั้งตัวเครื่องนะแต่ไม่ครับมันเป็นช่องหลอกสายตาเรานะครับจริงๆช่องระบายความร้อนมีแค่เท่านี้นะครับแล้วก็พัดลมเขาจะเป็นแบบพัดลมคู่แล้วก็มี heat pipe 2เส้นลากแนวยาวผ่านไปในส่วนของตัวชิป CPU ชิป GPU แล้วก็มาในส่วนของตัว heat sink นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัว M.2 มี 1 ช่องสามารถอัปเกรดได้ไหมไม่มีช่องอัปเกรดเลยเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าสมมุติเขาใส่มาสัก1เทเลยอ่ะมันจะ happy มากกว่าเพราะ512เนี่ยลงเกมสมัยนี้มันค่อนข้างอึดอัดก็อาจจะต้องแกะถอดอัปเกรดเอาตัวเก่าขายทิ้งไปนะครับในส่วนของตัวการ์ด Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นการ์ด Wi-Fi 6E นะครับแล้วก็ Bluetooth 5.3 ถือว่าให้สเปคมาดีเป็นของทาง MediaTek นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว RAM ครับตัวนี้ใส่มา 1 แถวยังมีช่องว่างอีก 1 แถวนะครับสามารถอัปเกรดได้นี่อยู่ช่องด้านล่างตรงนี้ตัวนี้ 16 กิก bus 5,600 ก็ซื้ออีก 16 กิกมาใส่อัปเกรดได้นะครับให้มันกลายเป็น 32 กิกแล้วก็ในส่วนตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 4 เซลล์นะครับความจุอยู่ที่ 70 วัตต์อาวด้วยกันนี่ก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วสำหรับในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ลำโพงซ้ายกับขวามีมาให้แน่นอนผมบอกก่อนนะครับเครื่องนี้มันไม่ได้กินไฟเยอะแยะมากมายเนื่องจากว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ย120 วัตต์เท่านั้นค่อนข้างประหยัดพลังงานมากเพราะเครื่องนี้ไม่ได้กินไฟเยอะแยะมากมายดังนั้นเดี๋ยวเราไปลอง test ทดสอบกันดูดีกว่าครับว่าเครื่องตัวนี้แรงขนาดไหนไปชมกันครับ มาดูกันกับเครื่องนี้ครับ AMD Ryzen 5 8645HS นะครับ หลายคนยังแบบ เฮ้ย มันลงท้าย HS อะไรพวกเนี้ยมันจะแรงเหรอ ซึ่ง CPU ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเหมาะสำหรับพวกโน้ตบุ๊ก gaming สายบางเบามากๆนะครับ มันไม่กินไฟมาก Max TDP แค่ 45 วัตต์เท่านั้นเนาะ แล้วก็ CPU ตัวนี้ 6 core 12 thread ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดครับ เป็น PCIe 4.0 ครับ RAM เครื่องนี้ DDR5 16 กิกใส่มา 1 แถวนะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดใส่เพิ่มได้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า เฮ้ย แนะนำซื้อใส่เพิ่มเลยให้มันเป็น 32 กิกมันจะแรงมากกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เราจะ test ตามที่เครื่องมีนะครับ ในส่วนของตัว Single Thread ครับ 668 แต้ม Multi Thread อยู่ที่ 5,262 แต้มด้วยกันนะครับ ส่วนการ์ดจอแยก RTX 4050 ซึ่งการ์ดจอแยกตัวนี้นะครับ ผมให้ดูในส่วนของตัวค่า TGP กันก่อน กดเช็คดูกันเลย นี่ครับ ค่า TGP ของการ์ดจอ 4050 ตัวนี้จะอยู่ที่ 50 วัตต์เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบการ์ดจอ High TGP นะครับ ก็ 50 วัตต์แรงไหม เดี๋ยวรอดูกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD นะครับ Read 6,200 Write อยู่ที่ 145 อันนี้ผมบอกก่อนนะว่า เฮ้ยทำไมค่า Write มันดูต่ำขนาดนี้ ตอนนี้เรายัดข้อมูลเข้าไปแบบเหลือพื้นที่ว่าง 5%เท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติเหลือพื้นที่ว่าง 10%ค่า write มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 3,000 กว่าๆด้วยกันนะครับ แล้วก็ Random 4K 67 แล้วก็ 136 ตามลำดับนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัว SSD ทีนี้ในส่วนของตัวความแรงของเครื่องนะครับ ตัว Single Core 2,482 แต้ม Multi Core อยู่ที่ 9,146 แต้มสำหรับเจ้าตัว Geekbench 6 นะครับ ในส่วนของความแรงทั้งตัวเครื่องนะครับ PC Mark 10 เครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างได้เยอะพอสมควรเลย โดยเขาจะได้คะแนนที่ 7,203 แต้มนะครับ และต่อมาในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike นะครับ คะแนนนี่ทะลุไปไกลครับ 18,098 แต้ม ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก 4050 มันแรงอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Time Spy นะครับ ได้คะแนนที่ 1,262 แต้มด้วยกัน Speed Nomad นะครับอยู่ที่ 1,557 แต้ม Speedway ได้ที่ 1,763 แต้ม Port Royal นะครับ 4,135 แต้ม Night Raid นะครับ 46,885 แต้ม และในส่วนของตัวความแรง CPU นะครับ ตัวนี้ Max Thread เนี่ยได้ที่ 5,860 แต้มด้วยกัน ส่วน One Thread เนี่ยอยู่ที่ 984 แต้มนะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU Gaming ที่แบบแรงระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แรงมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเหลือกินเหลือใช้ทีเนี้ยจุดเด่นของเครื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการระบายความร้อน เดี๋ยวค่อยไปลองดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเอาเครื่องนี้มาทำงาน อย่างเช่นตัวโปรแกรม V-Ray นะครับ คะแนนอยู่ที่ 11,929 แต้มด้วยกัน และถ้าสมมุติเป็นอย่างโปรแกรม Cinebench R23 นะครับ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 11,962 แต้มครับ Single Core อยู่ที่ 1,689 แต้มด้วยกัน ในส่วนของตัว Cinebench 2024 ครับ Multi Core อยู่ที่ 682 แต้ม Single Core อยู่ที่ 102 แต้ม แล้วก็ในส่วนของตัว GPU System ตัวนี้นะครับ ได้ที่ 7,308 แต้ม ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานอย่างการตัดต่อดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ ลองดูโปรแกรมตัดต่อนะครับ อย่างตัว Adobe Premiere Pro 2025 นะครับ อันนี้เป็น Full 4K ซึ่งแน่นอนมันสามารถตัดได้แบบสบาย ๆ อยู่แล้ว CPU ก็โอเค การ์ดจอก็ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย อันนี้ควรที่จะเป็นแบบคลิป Full HD ก็พอ หรือถ้าสมมติเป็นคลิปสั้น 4K เนี้ยได้นะครับ แต่ถามว่าตัดคลิป 4K ยาวแบบ 13 นาทีได้ไหม มันก็ได้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง render ให้ดูครับ Preview อันนี้ลื่น ๆ อยู่แล้วไม่มีปัญหา เราจะ render แบบ Match Source H264 กันนะครับ แล้วลอง Export ดูกันว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงในการ render ครับ ไป นี่เลยครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 16 นาทีด้วยกันนะครับ อันนี้ผมก็รอให้มัน run ไปถึง 2%ก่อน แต่ถ้าสมมติข้าม 2%ไปปุ๊บ เวลามันก็จะค่อยๆ ลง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 ไปอย่างรวดเร็วนะ แต่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าตัดต่อได้สบายสำหรับคลิป 4K นะครับ ก็โอเคเลยอ่ะลองดู PUBG กันนะครับ ปรับเป็นแบบ Full Screen Full HD Graphic Quality Ultra Render ที่100เลยนะ ลองดูว้าเป็นไง Victus เครื่องนี้ โอ้โห 90 85 93 นะครับ แล้วก็ความร้อนอันนี้ถือว่าเย็นมาก การ์ดจอร้อนอยู่ 60 องศาเองและนี่ครับ อยากจะให้ดู TGP ของการ์ดจอ 43 วัตต์ ก็คือ 45 46 48 49 ก็คือวิ่งเต็มอ่ะ ใช้คำพูดว่าวิ่งเต็มเลยนะครับ การ์ดจอ TGP เขากำหนดมาเท่าไหร่ก็เต็มเลยเนี่ย มีไป 51 ด้วยเป็นไง มีแถมให้นะครับ แล้วก็แรมเครื่องอันนี้ยังคงเป็น 16 กิกอยู่เนาะ ก็ตอนนี้ใช้ไป 10.5 กิก CPU run อยู่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอ run 8-90%ก็ถือว่าไม่มีอาการคอขวดแต่อย่างใด แล้วก็จุดเด่นของ HP ก็คือปรับพัดลมรอบสูงสุด เสียงก็ยังคงแบบเบาๆอ่ะได้ยินฟูเบาๆนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นยี่ห้ออื่นปรับพัดลม max สุดนี่คือแบบเสียงลั่นสนั่นแน่นอน ก็เรียกว่าสบายๆสำหรับเกม PUBG เดี๋ยวเราไปลองต่อเกมโหดๆนิดนึงดีกว่าปะ อ่ะลองมาดูเกม Monster Hunter Wilds กันนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมแนะนำนะ เอาจริงๆ คือควรเพิ่มแรมก่อนให้เป็น 24 กิกก็ยังดีหรือ 32 กิกไปเลย เพราะว่าวันนี้แรมมันจะไม่พอนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลอง test แบบ 16 กิกให้ดูกัน อันนี้ปรับเป็น Full HD นะครับ Graphic Setting ผมขอปรับต่ำสุดไว้เลยนะครับ แล้วก็ DLSS ปรับเป็น Ultra Performance นะครับ Ray Tracing ไม่เปิด อ่ะเดี๋ยวลอง test ดูกันครับ นี่ครับ เปิดมา 120 กว่า frame rate แล้วก็แรมตัวเครื่องอันนี้ผมบอกเลยนะ จริง ๆ มันควรต้องกินได้เยอะกว่านี้ แต่แรมมันไม่พอมันก็เลยจะ optimize ให้อยู่ใน rate ประมาณ 16 กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว GPU run อยู่ประมาณ 60 องศา 61 องศาเรียกว่าเย็นมาก อันนี้คือแบบสบายๆ ส่วน CPU AMD แน่นอน อันเนี้ยลองดู CPU usage ครับ ใช้งานสบายเลยสำหรับเกม Open World ยังกินอยู่ประมาณแบบ 75-79%เรียกได้ว่ายังไม่คอขวดนะครับ ส่วนกราฟิกการ์ดก็ดึงออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ 98-95%นะครับ ตัว TGP ก็เนี่ยเด้งไป 46 48 42 สบายๆ เรียกได้ว่า Monster Hunter เนี่ย 140 เฟรมบวกๆ ถ้าคุณอยากจะปรับสูงกว่านี้อีกได้ไหม ปรับสูงขึ้นอีกได้ แต่เพิ่มแรมก่อนนะครับ เพิ่มแรมก่อนดีกว่า มันจะได้แบบเล่นได้สบายๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะมีฉากกระตุกหรือเฟรมตกใด ๆ หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราจะข้ามไปในส่วนของตัว average frame กันเลยจะได้ไม่เสียเวลาไปดูกันครับ นี่เลยครับ average frame อยู่ที่ 112.45 frame rate ด้วยกันนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าสามารถปรับให้มันสวยขึ้นอีก step หนึ่งได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือเพิ่มแรมอีกนะครับ ให้มันกลายเป็น 24 หรือว่า 32 กิกไปเลย ส่วนเวลาที่แบบตอนมัน benchmark ฉากทะเลทรายฉากอื่นอะไรเงี้ย มี frame drop ไหม ไม่มี drop นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลย เอามาลองต่อกับ Black Myth Wukong กันนะครับ เกมนี้เราปรับเป็นแบบ Full HD นะครับ กราฟิกเนี่ยเราจะ setting เป็นแบบ Medium นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว DLSS เนี่ยเราเปิดไว้นะครับ Frame Gen ตั้งค่าเป็น auto นะครับ Ray Tracing ไม่เปิด เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแรงขนาดไหน ไป Medium กับ Black Myth Wukong Frame Rate นะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 100 frame rate ด้วยกันนี้ 94 99 frame rate นะครับ เรียกได้ว่าโคตรแรง อันนี้ถือว่าแรงเลยสำหรับเกม Black Myth Wukong ที่เป็นแบบ Full HD นะครับ ส่วนการ์ดจอ 60 องศานะครับ นี่ run แบบ 97 98%โอ้โห TGP เกมนี้คือแบบวิ่งเต็มตลอดอ่ะ 49 51 49 50 วัตต์ อันนี้คือแบบเต็ม max TGP ดึงออกมาได้สุดจัด Black Myth Wukong เท่าที่ลองสังเกต CPU ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะครับ run อยู่ประมาณแบบ 27 28%อะไรประมาณนี้ เหลือกินเหลือใช้ครับ ส่วนของแรมก็ 12 กิกนี่โอเคเลย เครื่องนี้ถือว่าโอเคมาก ๆ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดู average frame กันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่เลย 105 frame rate โอ้โห เล่นเกมระดับ Triple A แบบ Full HD สบายๆนะเครื่องนี้ใครแบบว่างบน้อย เครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย Delta Force ครับ ลองดู Full Screen Full HD Graphic Quality เนี่ย Setting เป็นแบบ Preset Ultimate เลยนะครับ ก็คือสูงสุดเลย Frame Gen เปิดแบบ Quality นะครับ นี่เปิดหมด NVIDIA Reflex Low Latency เปิดทั้งหมดนะครับ เครื่องนี้แน่นอนนะ 4050 ก็ตามทีนะครับ แต่พอมันมีพวก frame gen เข้ามาเนี้ยเล่นสบายครับ 90 เฟรม แล้วก็อย่างที่ผมแนะนำทุกเกมที่ผมได้ลอง test ก็คือเพิ่มแรมครับ เพิ่มแรม 32 กิกครับ แล้วชีวิตจะมีสุขมากกว่านี้ ต่อให้เกมนี้มันใช้แค่ 12 กิกก็ตามทีนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงเนี้ยเรามีการเปิด Google Chrome Google Tab นู่นนี้นั้นอะไรอย่างนี้ด้วย มันก็จะแรมไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าถามว่าซื้อมาใช้ไปก่อนได้ไหม ได้เนี่ย100 เฟรมเล่นลื่นเลย เดี๋ยวผมรอไปฉากยิงฉากปะทะนิดนึงนะครับว่ามันจะมีอาการแบบหน่วงๆสะดุดกระตุกอะไรหรือเปล่าอ่ะไป ศัตรูน่าจะอยู่ หลังภูเขานี้นี่นี่นี่ โอ๊ยโอ๊ยจากไหนจากไหนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อนี่เพื่อนเราเอาซะเสียวว่าอ้าวเพื่อนเราตายแล้ว วับอ้าวตายโดนระเบิดเอามาลองใหม่เฮ้ยฉากระเบิดก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เนี่ยไม่มีเฟรมแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีกระตุกไม่มีตกไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนชุบชีวิตครับปื๊ดลุยต่อครับโอ้โหอย่างกับแลมโบแลมโบ อ่ะจึ๊บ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 นี่90เฟรมกว่าสวยโอ้ยโอ้โหเจ็บ โอ้โหโดนยิงตุ๋ยหลังมาครับก็ถือว่าโอเค100เฟรมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัว GPU 60กว่าองศาเครื่องนี้ถือว่าเย็นมากแล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิคุมมาได้แบบเรียกว่าค่อนข้างดีเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว HP Victus 15 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าแรงเหลือกินเหลือใช้นะซึ่งราคาเครื่องนี้เนี่ย HP เขาเปิดมา 28,990 บาทแต่ถ้าสมมุติคุณอยากสั่งซื้อจริงอ่ะนี่ครับผมขึ้นราคาหน้าเว็บไซต์ Advice ให้เลยดีกว่านะครับราคาก็จะถูกลงกว่าที่เขาแนะนำไว้นะครับซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยน้ำหนักผมบอกก่อนเนาะอยู่ที่ 2.29 กิโลกับราคาเครื่องประมาณ 20,000 ไปปลายๆเท่านี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับและใครที่แบบสนใจเงี้ยก็ใส่โค้ดลด Extreme IT เข้าไปนะครับนี่ราคาก็จะออกมาตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าราคาออกมาดีเลยนะครับแล้วก็ความแรงของ CPU AMD Ryzen 5 8645HS ตัวนี้เนี่ยเอาตรงๆมาอาจจะไม่ได้แรงแบบระดับ Gaming High End นะครับแต่ความร้อนที่ทำออกมาเนี่ยถือว่าดีมากเย็นมากแล้วก็เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่กินไฟเลยนะครับ Max TDP ของเขาแค่ 45 วัตต์เท่านั้นอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับ CPU Ryzen 5 ในปี 2025 ปีนี้นะครับก็ลองดูครับสำหรับวันนี้นะครับผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ